ฝั่งเอ็งไม่มีประตูอะระวังตกนะ
เอ็งเป็นห่วงข้าเหรอ
ก็เดี๋ยวเอ็งตกไง
ไม่ข้าถามว่าเอ็งเป็นห่วงข้าเหรอ
กลัวเอ็งตกไง
มันก็แค่พูดว่า
มันเรียกว่า กลัวตก
เอ็งเป็น มัน สรุปว่า
รอเก็บน่ะ
ไปกรอกน้ำไว้ก่อนไหม
ได้ จะไปกรอกที่แลนด์ไหม
แล้วทำไมเอ็งไม่เอาประตูมาด้วยอะ
อ้าวข้าลืมเหรอ ไปเก็บแป๊บหนึ่ง
เอ็งมันเก็บได้ที่ไหนเหรอ
เก็บไม่ได้เหรอ
มันเก็บไม่ได้ เอ็งมีคนเดินตามมาหรือเปล่า
วิทย์บูไปแพ็คแล้วนะ
วิทย์ก็จะ ไปละมั้ง
จ้าเลย
อีกแป๊บหนึ่งไม่แน่ใจ
โอเค
วิทย์จะไปพักแล้วเหรอ
ไปแพ็คแล้วก็ไปพัก
ไปพักแล้วก็
ไปแพ็คกับด้วงแล้วก็ไปพัก
เอ๊ะ
กับด้วง
ไปแพ็กก่อนเหรอ
ใช่
โอเค เราจะไปแพ็คแล้วก็ไปพักหรือว่าเราจะไปพักแล้วก็มาแพ็ค
ฮะ
อ่ะ
อันนี้เอ็งคุยกับข้าเหรอ
ใช่
ไม่เราจะไปกรอกน้ำกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ เราจะไปกรอกที่ไหน
ไปกรอกที่ไหนกันไปกรอก เอ็ง ปกติเอ็งไปกรอกที่ไหนอะ
เราไปกรอกที่แลนด์ก็ได้นะ
งั้นเอารถห้าร้อยโลเก็บแล้วไปบาวเลอร์ไหมมันน่าจะได้พอดี เร็วหน่อย
ได้ แต่เราก็กรอกที่แลนด์ชมพูก็ได้นะเราไม่ต้องเอารถออก
ตรงไหนอะ กรอกตรงไหนของแลนชมพูอะ
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ ออมบอกมาข้าก็ไม่รู้ เอ็งระวังตกนะ
ออมบอกว่า แลนแลนขาวไม่ใช่หรอที่ข้าได้ยินตอนนั้นอะใช่ไหมที่ที่
เล่นข่าวอันนั้นข้าบอก
อ่ะ
ออมบอกว่าแลนด์ชมพู
ลืมตอบเลย
ข้าบอกว่าแลนด์ขาว อุ๊ยน้ำมันจะหมด
แล้วอึ้งไปไหนอะ
ข้าไม่รู้สิข้าจะไปปั๊มไดโนเสาร์อ่ะมันจะถึงไหมไม่ถึงแน่เลย
เอ็งลง เอ็งมีถังน้ำมันไหม
มีอยู่เติมแล้ว
น้ำพุน้ำพุอยู่ตรงไหนอะน้ำพุน้ำพุต้องแลนแลนชมพูมีด้วยเหรอ
ฝั่งเอ็งไม่มีประตูอะระวังตกนะ
เอ็งเป็นหัวข้าเหรอ
ก็เดี๋ยวเอ็งตกไง
ไม่ข้าถามว่าเอ็งเป็นห่วงข้าเหรอ
กลัวเอ็งตกไง
มันก็แค่พูดว่า
มันเรียกว่า กลัวตก
เอ็งเป็นมันสรุปว่าเป็นห่วงสรุปเป็นห่วงวะไม่คือแค่เอ็งตอบว่าเอ็งเป็นห่วงหรือไม่เป็นห่วงเอ็งเป็นห่วงข้าใช่ไหม
วิลินดูนู่นสิมีนกด้วย
แล้วแต่เหอะถ้าแกจะอ้อมอ่ะเออแล้วแต่เลยมันไม่เห็นมีนกเลยคือเองจะเรียกคำตอบใช่ไหม
อืมอะไรนะ
คือเองเลือกเองเองจะเรียกคำตอบที่ข้าถามเองใช่ปะ
อ่าไม่ได้ยินอะไรเลย
อืมแล้วแต่เองอ่ะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยเองเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าเห็นเอ็งโดนชนนะข้าโดนชนเหรอ
อ้าว เองโดนชนไม่ใช่เหรอ
ไม่ข้าเห็นเอ็งโดนชนเอ็นเองเอ๊ะไปกล่องน้ำกันเถอะ
สรุปว่าเองเป็นห่วงข้าปะ สรุปว่าเอ็งเป็นห่วงข้าปะ
ข้ากินข้าวอยู่ข้าพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนดุ
แล้วคือ อืม
เป็นแหละ
เอ็งพูดว่าอะไรนะข้าไม่ได้ยิน เอ็งวิ่งมาเลยข้าไม่ได้ยิน
ข้าบอกว่าเป็นแหละ
แล้วเอ็งจะวิ่งทำไม
ออกตรงนี้ไง
แล้วเอ็งรีบวิ่งไปไหนอะ
วิ่งมากรอกน้ำ
บอกมันคงไม่หนีไปไหนหรอก